สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุย ก่อนเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยหลังจากที่นัดที่สามเราเปิดบ้านเจอกับมัลโม่ไปแล้วนะครับ ก็เกมที่สี่ครับเราจะบุกไปเยือนเขาบ้างนะครับ มัลโม่หลังจากที่เอ่อเราเอาชนะเขาไปได้นะครับ ผมที่ผ่านมานะ จาก ก็ อย่างที่เห็นนะครับผมนะ เราเก็บชัยชนะได้มานะครับผมในนัดที่แล้วที่ชนะรู้สึกจะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะผมจำสกอร์ไม่ได้แล้วผมลืมไปแล้วนะครับผมนะ ดูนิดนึงนะ กลุ่มเรานี่กลุ่ม H นะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูตารางไปด้วยว่าคะแนนเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ก็ นัดที่แล้วเราชนะไป สี่ศูนย์ นะครับผมก็เปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งอ่ะก็อย่างที่บอกไปยูเว่เขาบุกชนะเซนิตได้นะครับก็ทำให้ตอนนี้นะครับผมเชลซี ก็ มีหกคะแนนนะครับผมจากการแข่งขันสามเกมชนะสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนยูเวนตุสเนี่ยเขาชนะสามเกมรวดเลยนะครับผมก็ทั้งชนะเราไปด้วยที่ตูรินนะครับผมนะ คือนัดนี้เราเล่นกับมัลโม่แล้ว นัดหน้าเนี่ย เราจะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เจอกับยูเว่นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายไปเยือนเซนิตนะครับผมก็ ผมว่าเป็นสองเกมที่ เก็บแต้มควรจะเก็บอะนะครับผมเพราะว่าไปวัดกับนัดเจอกับเซนิตเนี่ยมันก็อาจจะดูก่อนว่าเราผลการแข่งขันเป็นไงถ้า ผลการแข่งขันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่มันต้องไปวัดกันที่รัสเซียแล้วครับที่เซนิตที่เราจะบุกไปเยือนเซนิตนะครับผมต้องไปวัดกันแล้วนะครับผมในเกมนั้นอาจจะ อ่าเคร่งเครียดก็ได้นะครับอาจจะ เป็นแมตช์ที่กดดันนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมในการ จะผ่านเข้ารอบนะครับในการเล่นเกม ในนัดสุดท้ายนั้นนะแบบนั้นนะ มันอาจจะให้แบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบ ทำให้แบบนักเตะอาจจะ อ่ามีสมาธิอะไรอาจจะแบบว่า ยากลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยเวลาเจอนะครับผมก็คือแชมเปี้ยนลีกมันจะเหมือนในลีกอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นหรือจังหวะการเล่นของเกมอะไรมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงกับในลีกอยู่แล้วนะครับผมนะ โอเค เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลก่อนเลยนะครับโอ้โหก็สัมภาษณ์ พอสมควรเลยนะครับผมเมื่อช่วง เมื่อช่วงสามทุ่มอะนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะเวลาตอนนี้คือปรับนะครับผมก็ดูบอลช้าขึ้นนะครับผมหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเกมวันพรุ่งนี้เนี่ยเชลซีจะเตะวันอังคารนะครับอย่าลืมกันนะครับกลางคืนนะแต่เวลาก็โอเครับได้หน่อยนึงก็ตีเที่ยงคืนสี่สิบห้านะเพราะว่า หลังจากตอนแรกเนี่ยมัน มันเตะเวลาเอ่อ ห้าทุ่มมาสี่ห้าหรือห้าทุ่มเท่าไหร่ประมาณเนี้ยนะครับผมช่วงแรกๆนะแต่เนี้ยคือเล่น กันเวลา เที่ยงคืนสี่ห้านะครับที่เราจะเล่นกับมัลโม่นะครับผมถือว่าเวลาที่อ่าโอเคครับมันยังไม่ต้องแบบนอนแล้วค่อยตื่นมาดูอะไรเงี้ยนะครับผมก็ดูได้เลยนะครับผมถ้าใครไหวก็ดูกันนะครับผมสำหรับในเกมคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันอังคารนะครับอย่าผิดวันกันนะครับผมก็ ถ่ายทอดสดทาง บี อิน Sport นะครับน่าจะ บี อิน หนึ่ง หรือเอ้ย บี อิน สอง หรือ บี หนึ่ง ประมาณเนี้ยนะครับผมก็ติดตามกันแล้วกันนะครับในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นเกมที่สี่ของเรานะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ โอเคครับทูเคิลได้สัมภาษณ์นะครับก็ประเด็นกันพูดใน Talk of the Town ในช่วงวันจันทร์เนี่ยนะครับผมก็เป็นที่พูดถึงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของอันโตนิโอคอนเต้ครับที่สเปอร์เนี่ยก็ตัดสินใจปลดนูโน่เอสเปริโตซันโตออกจากตำแหน่งกุนซือไปแล้วก็จะ ตั้งคอนเต้นะครับก็ณที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วนะครับอาจจะอย่างช้าที่สุดก็คือประกาศวันพรุ่งนี้นะครับผมว่าคอนเต้จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทอตแนมฮอสเปอร์นะครับ มันมีบางช่องนะครับที่บอกว่า แฟนเชลซีอาจจะส่วนส่วนหนึ่งอาจจะ รับไม่ได้หรืออาจจะ ไม่ค่อย อพอใจสักเท่าไหร่กับสิ่งที่คอนเต้ทำเพราะว่าคอนเต้เคย อยู่เชลซีแล้วก็พาทีมเชลซีเป็นแชมป์นะครับแล้วไปอยู่คู่แข่งอย่างสเปอร์เงี้ยมัน อาจจะ สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนเชลซีบางคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมมองว่า คอนเต้เขาเป็นกุนซือที่แบบ ก็ใครจะเป็นคู่อริอะไรเขาไม่สนอยู่แล้วอย่างอิตาลีเนี่ย เขาก็คุมยูเว่แล้วก็ไปคุมอินเตอร์อินเตอร์ก็เป็นคู่แข่งยูเว่อะไรเงี้ยเขาก็ไปคุมนะครับผมมันก็เป็นเรื่องปกติของเขาในการรับงานอยู่แล้วนะครับส่วนเขามารับงานสเปอร์เนี่ยมันจะทำให้เชลซีมีอะไรไหมผมบอกนะปัจจุบันนะครับแฟนเชลซีอย่าไปใส่ใจมากนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมไม่ต้องไปใส่ใจครับ มองว่าเชลซีเป็นทีมปัจจุบันกับอนาคตนะครับไม่ใช่ทีมในอดีต อดีตเราก็ ความสำเร็จไปแล้วก็ดื่มด่ำกับมันไปแล้ว ไม่ต้องไปนั่ง ย้อนรำลึกมานั่งโต๊ะกลมเหมือนสภากาแฟมานั่งคุยเรื่องเก่าๆมันมันไม่สมควรแล้วครับในยุคปัจจุบันนะผมมองนะครับในการดูฟุตบอล หลังจากที่ผมดูมาตั้งแต่เรียนม สี่ ม สาม ม สี่อะไรเงี้ยแล้วเชียร์บอลมาเป็นสิบ สิบปีอย่างเงี้ยมันผมว่ามองข้ามเป็นยุคๆไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เสี่ยหมีจะ เป็นเจ้าของคือตอนเนี้ยระยะเวลาเสี่ยหมีเป็นเจ้าของเชลซีมันจะยี่สิบปีอยู่แล้ว ผมว่าอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับแต่ว่าเชลซีอ่ะ มันเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จอ่ะมันต้องพูดได้ตามตรงว่า มันไม่ค่อยไม่ค่อยล้างลาเรื่องแชมป์อ่ะผมบอกตามตรงอ่ะจะเต็มที่ สองสาม ปีหรือปีสองปีอะไรมันล้างแชมป์มันก็มีบ้างอยู่แล้วเป็นธรรมดาของฟุตบอลครับไม่มีฟุตบอลทีมฟุตบอลไหนในโลกเขาจะประสบความสำเร็จทุกปี นะครับต่อให้เป็นบาเยิร์นมิวนิกหรือไปปารีสแซงต์แชร์แมงได้เกมลีกแล้วไงอ่ะสำคัญสุดพอพอเวลาเขา เขาวางเป้าหมายเขาต้องวางเป้าหมายเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถูกไหมครับ เพราะว่าในลีกเขาก็ดูแล้วอ่าโอเคมาตรฐานตอนนี้อ่าทีมมันอื่นมันยังไม่เท่าเราแล้วก็ ตั้งมาตรฐานให้โค้ชที่เข้ามาคุมทีมเนี่ยเหล่านั้นอ่ะต้องเป็นแชมป์อ่าอย่างยูเว่ก็เป็นแชมป์สกูเดโตมาตั้ง เจ็ดแปดซีซั่นหรือเก้าซีซั่นเลยอินเตอร์ก็ได้แชมป์ปีแล้วไปเนี่ยครับมันก็ล้างแชมป์ไปมันก็ต้องล้างแชมป์กันบ้างแต่ว่า เอ่อ มันไม่มีทีมไหนที่ประสบความสำเร็จทุกปี ผมพูดได้แบบเนี้ยณปัจจุบันนะครับ ไม่มีหรอกครับ ประสบความสำเร็จทุกปี เอาสุเอาทุกปีแบบต่อเนื่องห้าปีเลยนะครับอ่าพวกเงี้ย ห้าหกเจ็ดปีเลยอะ ประสบความสำเร็จตลอดมีแชมป์ทุกทุกปีอะไรอย่างเงี้ย เอาแชมป์ใหญ่นะอย่าเอาแชมป์ถ้วยแบบ เอฟ เอ คาราบาวอย่าเอามานับนะครับ เป็นแชมป์จริงประสบความสำเร็จแต่มันใช่เป้าหมายสโมสรใหญ่ๆอย่างนี้หรือเปล่าล่ะแบบคุณได้แชมป์อย่างเงี้ย มันเป็นการต่อยอดเฉยๆได้แชมป์คาราบาวมันก็ได้แบบเออเพื่อเสริมความมั่นใจกำลังใจอะไรต่างๆเออเราได้แชมป์มาแล้วนะครับผมไม่ต้องกดดันแล้วก็ล่าแชมป์ต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ มันไม่ได้เหมือนแชมเปี้ยนลีกหรือบอลถ้วย เออบอลแชมป์ลีกในประเทศเงี้ย นะครับผมว่ามันมองข้ามก้าวข้ามไอ้สิ่งเหล่านั้นไม่ได้แล้วนะผมพูดตรงๆนะครับ คอนเต้มาคุมมันก็เรื่องของเขาไปส่วนตอนนี้เชลซีเขามองปัจจุบันและในอนาคต ไม่ต้องไปมองในอดีตครับไม่ต้องไปคุยสถิติมามานั่งคุยกันมันก็โอ้ยคอนเต้ทำนู่นทำนี่เชลพาเชลซีชนะกี่เปอร์เซ็นต์ลงคุมทีมกี่นัดเลย ผมไม่ใส่ใจครับผมใส่ใจตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ย ทูเคิลคุมทีมณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์นะมันเสียเวลามาเยอะนะครับสำหรับเรื่องแบบนี้ไร้สาระแบบนี้นะครับผม ทูเคิลบอกว่าคิดไงบ้างครับก็คือนักข่าวถามคิดไงบ้างเรื่องคอนเต้คุมสเปอร์ทูเคิลบอกว่า มันก็เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีที่เพื่อนร่วมอาชีพอย่าง นูโน่นะครับที่ถูกปลดออกจากตำแหน่ง มันไม่ต้องมันไม่ใช่เรื่องน่ายินดีสำหรับเขาอยู่แล้วแต่ผมก็จะตัวทูเคิลเองก็บอกว่าผมก็จะไม่พูด เรื่องใดๆทั้งนั้นเกี่ยวกับการตัดสินใจที่สโมสรอย่างสเปอร์เขาปลดทีมอะไรเงี้ยปลด ผู้จัดการทีมอะไรเงี้ยเขาจะไม่พูดอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องของสโมสรเอง ผลงานของทีมตอนนี้ก็คือ ค่อนข้างดีนะสำหรับเชลซีทูเคิลบอกว่า ก็อยู่ในจุดที่ดีอยู่แล้วตอนนี้เรารู้ว่าต้องทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับผมเราพยายามทุ่มเทไปอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็ตั้งมาตรฐานเอาไว้ในทุกๆเกมที่ กำลังที่จะเจอเนี่ยอย่างเกมหน้าอย่างเกมต่อๆไปว่าเชลซีเจอทีมนี้เนี่ยวางเป้าหมายวางมาตรฐานไว้ยังไง แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับผมในเกมวันพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับผมอัปเดตสภาพทีมเนี่ยคือข่าวดีก็คือพูลิสิตเดินทางไปกับทีมด้วยนะครับล่าสุดที่ผมเช็คไว้นะครับผม เดินทางไปกับทีมด้วยที่สวีเดนนะครับผมส่วนเมสันเมาส์ก็อาการ ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าทูเคิลบอกว่าไม่ได้ป่วยเป็นโควิดนะครับผมส่วนแวนเนอร์ลูคาคูโควาซิชก็เจ็บแต่เดิมอยู่แล้วก็ช่วยทีมไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็ขาดไปสี่คนนะครับเมสันเมาส์โควาซิชลูคาคูแล้วก็ติโมแวนเนอร์นะครับ แล้วก็เรื่องของบิลลี่คิวมอร์ผมก็พูดสั้นๆแล้วกันนะครับทูเคิลเขาบอกว่า ตัดสินใจอีกทีคือช่วงมกราคมนะครับผมตอนเนี้ยเขาอยากจะสู้ในทางของเขาคืออยากสู้เพื่อจะกลับมาชิงตำแหน่งตำแหน่งในทีมของเชลซีมันก็ต้องคือย้ายออกไป สโมสรอื่นอะไรประมาณนี้เพื่อหาโอกาสให้ตัวเองลงสนามอะไรแบบนี้ครับมันอาจจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรครับในการย้ายไปอยู่นอริชในช่วงเวลานี้นะครับผมก็อย่างเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ก็ เพิ่งแพ้ลีดส์ไปนะครับสนสำหรับนอริชนะครับผม แล้วก็ทูเคิลเขาตอบเรื่องเกี่ยวกับ นักข่าวก็แซวอะแบบประมาณว่าแบบตอนเนี้ยคือกองหน้า ขอกองหน้าไม่มีเนี่ยแนวรับขึ้นไปทำประตูตลอดเลยครับคือทำยังไงบ้างครับคือจัดการยังไงให้นักเตะเหล่านี้ขึ้นไปทำประตูนะครับผมทูเคิลก็บอกว่า เราไม่ต้องการ สิ่งที่โค้ชเนี่ย ไม่ ที่แบบ โค้ชคนอื่นๆควรทำอ่ะแบบสิ่งที่โค้ชเขาควรทำก็คือแบบ อ่ามันไม่ต้องพึ่งพานักเตะคนหรือสองคนที่จะต้องการทำประตูแต่ว่าไว้วางใจนะครับผมหนึ่งหรือสองคนในเรื่องการทำประตูนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นๆยกระดับตัวเองไปด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็ ต้องการความคงเส้นคงวากับกองหน้าอยู่แล้วนะครับ เขาไม่นับวิงแบ็กนะครับอ่าทูเขาเขาพูดเองนะว่าวิงแบ็กเขาไม่นับว่าเป็นมิดฟิลด์นะครับผมนะ เขา เล่นเกมรับนะครับเขาอยู่ในส่วนของเกมรับแต่ก็มีอิสระในการเล่นเกมรุกนะครับผมอ่าคือมิดฟิลด์ก็ส่วนมิดฟิลด์ไปกองหลังก็กองหลังคือวิงแบ็กของสองฝั่งของทูเคิลที่เขาสื่อความหมายคือเขาไม่ได้นับเป็นเกมรับนะครับผมไม่ได้เอ้ยไม่ได้นับเป็นเกมรุกอ่าไม่ไม่ได้นับเป็นมิดฟิลด์อ่าตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับผมรวม แบบคล้ายๆแบบแผนมิดฟิลด์เขารวมกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับวิงแบ็กก็คือเขาทำหน้าที่เป็นเกมรับแต่ว่าเรื่องเกมรุกเขามีอีกความมีความอิสระนะครับผมสิ่งสำคัญก็คือต้องทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าหรือพาตัวเองเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเพิ่มเพิ่ม โอกาสในการทำประตูให้กับทีมเท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ สิ่งที่ตอบในเรื่องเกี่ยวกับ ทุกทุกวันนี้วิงแบ็กเชลซีทำประตูแทนกองหน้านะครับแทนแนวรุกอะไรเงี้ยนะครับผม พอใจหรือเปล่านะกับที่อ่าผมข้ามประเด็นมาโม่ไปนะครับอ่า อันนี้ต่อนะครับคือคิดว่าจะชนะมาโม่ได้หรือเปล่านะครับก็คือต้องการเก็บชัยชนะนะครับผมคือยังไงบ้างนะครับผม อยากจะเก็บชัยชนะมาโม่ในการบุกไปเยือนครั้งนี้ครับทูเขาบอกว่า ถ้าเป็นเกมที่ห้าหรือที่หกเนี่ยก็อาจจะ คิดว่าจะเอาชนะพวกเขานะนะครับผม เราก็ต้องดูเป็นเกมๆไปแล้วก็จะทุ่มสุดตัว ออกไปเพื่อพิสูจน์แล้วก็ให้ได้แต้มกลับมาด้วยนะครับมันจำเป็นนะครับสำหรับเกมวันพรุ่งนี้บางทีมาโม่ต้องการฟอร์มที่น่าอัศจรรย์มากๆอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็เตรียมไว้สำหรับสิ่งนี้เพื่อจะรับมือกับเชลซีนะครับแต่ละทีมก็ มีการ อยากที่จะทำให้ฟอร์มของตัวเองอยู่ใน รูปแบบที่มันไม่ธรรมดาที่มันอัศจรรย์มากๆนะครับผมอยู่ในฟอร์มแบบนั้นเลยนะครับผมดังนั้น เราก็จะเคารพต่อเกมนะครับผมเคารพกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ครับไม่ได้แบบว่าแบบ ประมาทอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือสื่อว่าประมาณว่าไม่ประมาทนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเกมฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับผม เกิดขึ้นได้เสมอนะ แล้วก็พอใจขนาดไหนนะครับ อ่า happy ไหมนะครับผมกับโฮดอยที่อยู่กับทีมในซีซั่นนี้นะครับก็ เห็นตอนซัมเมอร์ก็มีข่าวเหมือนจะปล่อยจะปล่อยอะไรเงี้ยมีข่าวแบบอยู่ใน list ที่ว่าเชลซีอาจจะพิจารณาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะ ทูเคิลเขาบอกว่าอ่า ไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้เขาย้ายทีมออกไปนะครับผมตอนนี้เขาอยู่กับทีมเราไม่ต้องการให้เขาย้ายออกจากทีมอยู่แล้วนะครับเราต้องการสร้างทีมโอดอยเป็นสิ่งที่เราขาดอะไรเงี้ยเป็นจากเป็นจิ๊กซอว์ที่ขาดไปนะครับผม เป็นจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์หนึ่งที่มันขาดหายไปไม่ใช่จิ๊กซอว์สำคัญหรือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือแบบ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์เหมือนคนอื่นๆนะครับผมที่ทำให้เชลซีประกอบร่างให้เชลซีมัน มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ทูเคิลเขาพูดตรงๆไปเลยนะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้นะที่แบบจะให้เขาย้ายทีมเราต้องพึ่งต้องพึ่งเขานะครับผม รู้สึกว่าเขาไปได้ไกลนะครับผมกับนักเตะชุดนี้นะครับ แล้วก็กับสโมสรด้วยมีอนาคตกับสโมสรประมาณนั้นนะครับ มันยุติธรรมไหมมันแฟร์ไหมนะครับผมที่จะให้เขาไปเล่นวิงแบ็ก มันก็ไม่ใช่นะบางทีก็ไม่ใช่ แต่ว่าเขาก็ต้องตอบรับไว้นะครับผมต้องรับไว้เพื่อเพื่อทีมนะครับผมแล้วก็คิดในแง่ดีเสมอนะครับผมช่วง pre-season เนี่ยเขาเล่นได้ดีมาก เมื่อ เมื่อพวกเราได้เห็นสิ่งที่เขาทำเมื่อตอนเขาเล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับผม เขาพยายามพิสูจน์ในเกมการแข่งขันในระหว่างเกมนะครับผมแต่สิ่งสำคัญตอนนี้คือเขาพร้อมที่จะลงเล่นกับบรรดานักเตะคนอื่นที่มีอาการบาดเจ็บสลับกันเจ็บเนี่ยแต่เขาพร้อมลงเล่นมันก็ดีสำหรับเชลซีตรงเนี้ยนะครับผม เขาก็ต้องทำนะครับสู้เพื่อให้ได้ตำแหน่งตัวจริงมาในทีมนะครับผม นะแล้วก็ สิ่งต่างๆมันเป็นเรื่องของฟอร์มในสนามครับ โอดอยมีหน้าที่แสดงมันออกมานะครับผมทำให้มันสม่ำเสมอสิ่งสำคัญเลยครับทำให้มันมีความสม่ำเสมอ เขามีความกระหายที่จะลงสนามอยู่ตลอดแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับผม แรงจูงใจนะครับเขาถามเลยนะนักข่าวถามหลังจากที่ โดนปลดออกจากตำแหน่งครับของเปจากเปเชในช่วง คริสต์มาสปีก่อนนะครับผมนะ ทูเคิลเขาบอกว่า อ่ามันก็มีโชคบ้างเล็กน้อยนะนะครับผมกับ กับการจะเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีก เขาบอกว่าคุณจะไม่สามารถเป็นแชมป์ UCL ได้ได้เพียงแค่ว่าการวางแผนที่ดีหรือความพยายามเพียงอย่างเดียว มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะมันก็ต้องมีโชคบ้างครับมันจะเป็นก็ควรจะเป็นอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบเมื่อมัน มันเกิดขึ้นมันมันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ มันอ่าผมอยู่ที่นี่อยู่ที่เชลซีก็เพราะประสบการณ์ของผมที่สโมสรและก็ทีมอื่นๆนะครับ รู้สึกขอบคุณครับที่เขาได้เรียนรู้จากระดับเยาวชนเลยนะตั้งแต่สมัยตอนที่เขาอยู่เยอรมันนะครับผม แล้วก็ บุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องในอาชีพเขาเนี่ยก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับผมไว้วางใจตัวเขานะครับเริ่มจากครอบครัวเลยนะครับแล้วก็หัวหน้า ในศูนย์ฝึกเยาวชนนะครับในเยาวชนของตอนที่เขาอยู่เยอรมันนะครับผม เป้าหมายคือเขาต้องเก่งในทุกๆวันแล้วก็ทุกๆเกมไม่หยุดความเติบโตในตำแหน่ง งานโค้ชหรือผู้จัดการทีมอะไรเงี้ยครับตอนนี้ เหมือนว่าอยู่ที่เชลซีมันเหมาะสมตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานนะครับผมมีความสุขมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของสโมสร แล้วก็ คุณจะรู้สึก happy และซาบซึ้งนะครับผมนะกับสโมสรเนี่ยนะครับผม คุณก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ร่วมกันได้นะครับแบบคล้ายๆแบบ โปรเจกต์งานกับสโมสรกับตัวทูเคิลเองก็เหมือนไปด้วยกันไปในทิศทางเดียวกันทุกอย่างมันก็ happy นะครับผม เขาเป็นส่วนตัวทูเคิลเองก็บอกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมใหญ่แล้วก็สโมสรใหญ่ที่นี่นะครับผม อ่ามันเป็นวิธีที่ตัวเขามองนะครับผมไม่ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะหาแรงจูงใจหรือคล้ายๆ passion อะไรเพิ่มเติมจากนี้เพราะว่าอยู่ที่เชลซีเนี่ย มันก็ happy นะครับผม ตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยมีความไม่ค่อย happy เท่าไหร่ที่โดนปลดในช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับผมที่อ่าปลดออกจากเปเชนะครับผม เพราะว่าเขามีเขามีแผนการที่แบบแผนการสำคัญแผนใหญ่อะแผนการใหญ่อยู่แล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็คว้าแชมป์ลีกอีกครั้งกับเปเชนะครับแต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา โอกาสสำคัญมันเข้ามาครับก็คือเชลซีติดต่อมานะครับผมแล้วก็เขาอยากที่จะก้าวสู่การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ก้าวคือเดินทางครั้งใหม่นะครับแล้วก็ มากกว่าที่จะมา กลัวหรือกังวลเรื่องสัญญาแค่สิบแปดเดือนที่เชลซีเอาให้นะครับก็คือ คุมทีมปีครึ่งอ่ะ ครึ่งหนึ่งของฤดูกาลที่แล้วก็อีกปีหนึ่งปีนี้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าคุณก็ทูเคิลบอกว่าคุณต้องกล้าหาญนะครับมันต้องใจกล้านิดนึงนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเขาอยู่ ที่นี่ happy แล้วก็เหมือนได้รางวัลใหญ่นะครับผมในการมาคุมทีมเชลซีแล้วก็ประมาณนี้สำหรับโทมัสทูเคิลได้แถลงความพร้อมก่อนเกมนะครับผมไปดูรายชื่อที่คาดครับ ก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นโกเป็นเกป้าหรือเปล่าแต่ผมว่าเป็นเมนดี้ต่อนะครับผมนะผมคิดว่านะในส่วนตัวนะครับน่าจะเป็นเมนดี้ต่อแนวรับ ทูสกอร์เขาใส่มาเป็นชาโลบาคริสเตนเซนรูดิเกอร์นะ แต่ผมว่าเดฟน่าจะได้ลงนะเดฟแล้วก็ให้ ลิสเจมลงแล้วก็เบนชีเวลคือคงไม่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 ประมาทมากเกินไปอ่ะนะครับผมกองกลางหูใส่ซาอูนิเกสมาเลยนะแล้วก็คู่กับจอร์จินโญ่ด้วยนะครับแนวรุกใช้ซีเยตกับโอดอยแล้วก็คายฮาวเวสเป็นหน้าเป้า ผมอาจจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะครับอาจจะเป็นโอดอยหรือไม่ก็ พวกลอฟตัสชีคหรือ อ่าคนอื่นๆอะไรเงี้ยก็ก็อาจมีโอกาสนะนะครับผมมันอยู่ที่ทูเคิลเขาจัดนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าไม่ควรประมาทจนเกินไปนะในการบุกไปเยือนที่สวีเดนนะครับผมในการเจอกับมัลโม่เนี่ยไม่ควรประมาทเด็ดขาดเลยนะครับผมบอกตามตรงนะ นะครับเป็นเกมสำคัญนะเป็นสามแต้มที่สำคัญอ่ะนะครับผมสำหรับเชลซี ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็คือเขาจะเล่นสาม ห้า สอง คือเขาได้กองหลังอย่างอาร์เนลอาร์เมดฮอสซิกที่ผมรู้จักคนเดียวของทีมมัลโม่คนเนี้ยพอใช้ได้นะครับผมก็อาจจะทำให้เกมรับอาจจะดูดีขึ้นกว่าเกมแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะนะครับผมอาจจะไม่ อ่า หละหลวมจนเกินไปอะไรเนี่ยทำให้เรายิงสี่ประตูในเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่เกมนี้ผมว่าอาจจะไม่ชนะเยอะนะแต่ถ้าเชลซีเล่นได้อย่างเกมกับนิวคาสเซิลในครึ่งหลังนะครับผมแบบครองเกมอยู่ฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยผมว่าเชลซีก็ไม่โดนยิงประตูอีกแต่ว่าจะทำได้ไหมก็อยู่อยู่ที่ความสามารถแล้วอยู่ที่ฟอร์มในวันพรุ่งนี้นะครับของเชลซีว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ รูปเกมผมคิดว่าบุกชนะได้แต่อาจจะไม่สกอร์เยอะนะครับผมอาจจะลูกเดียวหรือสองลูกก็เต็มที่ประมาณนี้นะครับก็รูปเกมก็คงจะเชลซีก็น่าจะบุกได้นะครับผมเขาอาจจะมีมาโมอาจจะมีแบบมีมีคองบอลสวนมาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับตอบโต้บ้างนะครับผมแต่ด้วย ถ้าแบบเชลซีเล่นด้วยฟอร์มที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ต่อยอดจากเกมกับนิวคาสเซิลผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับผมก็น่าจะเก็บสามคะแนนก้าวไปสู่เก้าคะแนนในกลุ่ม H สักทีนะครับก็รอลุ้นคู่ ยูเว่กับเซนิตนะจะเป็นยังไงครับทิศทางเหลืออีกสองนัดสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะทราบกันนะเกมเพราะว่าผมคิดว่าเกมเนี่ยสำคัญมากนะครับผมถ้าได้สามแต้มทุกอย่างมันก็จะสบายครับมันจะดีหน่อยเกมกับยูเว่มันจะได้แบบ ถ้าชนะก็เข้ารอบเลยนะครับถ้าแพ้ก็ต้องไปวัดกับเซนิตอีกอะไรเงี้ยนะครับผมมันลุ้นไหลต่อเกินไปก็ชนะซะก็จบไปนะครับผมนะสำหรับ ในเกมวันพรุ่งนี้ก็ติดตามเชียร์กันได้นะเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับผมอย่าลืมเวลานะวันพรุ่งนี้นะวันอังคาร เที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับผมยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับในพวกในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่วงนี้ครับเดี๋ยว หลังเบรกทีมชาตินะครับผมเดี๋ยวเขาเราเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่อง อ่าจีปาถะแล้วกันแบบเรื่องทั่วๆไปแล้วกันนะครับสิบเกมผ่านไปเป็นยังไงบ้างก็ติดตามนะครับผมว่าครั้งนี้อาจจะยังไม่มี Academy of Blue เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเอาใครอยากอยากอยากมีเหมือนกันนะในคลิป Academy of Blue แต่ Academy of Blue แต่ว่า อยากจะมาทำดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะสำหรับสิบเกมในลีกที่ผ่านไปนะว่าเชลซีเป็นยังไงบ้างนะครับในก็เป็นช่วงรอบรั้วครอบแฮมนะครับผมในช่องนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมยังไง เดี๋ยวหลังเกมกับเบิร์นลี่ค่อยว่ากันนะครับในสัปดาห์หน้านะในช่วงเบรกทีมชาติว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า ผมจะพักไปแบบ คือถ้าเชลซี จบไปเกมลีกวันนั้นอ่ะสัปดาห์นั้นสุดสัปดาห์เนี้ยนะครับผมแล้วก็หลังเบรกทีมชาติเนี่ยผมจะหยุดไปสักเกือบอาทิตย์นึงเลยอ่ะผมจะไม่ตามก็จะพักเรื่องฟุตบอลไว้บ้างนะครับผมก็ค่อยมาแบบเริ่มใหม่ในช่วงสัปดาห์ก่อนที่จะ มีฟุตบอลลีกเตะนะนะครับผมก็ในช่วงนั้นก็ค่อยว่ากันละกันสำหรับวันนี้ก็ขอ เวลาเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดกดแชร์กด Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับสำหรับ สำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ